สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเนื่องจากเดือนนี้นะคะราหูจะย้ายครั้งใหญ่และยังมีดาวใหญ่อีกสองดาวคือดาวพฤหัสดาวเสาร์ก็ย้ายในเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันก็ส่งผลเกณฑ์ดวงชะตาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวราศีเมษนะคะประจำเดือนพฤษภาคมนะคะในเดือนนี้ค่ะดาวใหญ่โดยเฉพาะราหูนะคะจะโคจรตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะจะโยกเข้าลาภะโชคลาภการเงินถือว่าเป็นด้านดีจุดดีของชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนะคะและอีกหนึ่งดาวคือดาวพฤหัสนะคะซึ่งดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวใหญ่จะโยกเข้าภพเรือนมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมและการเดินทางตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมและวันที่ ยี่สิบสาม นะคะดาวพระเสาร์ก็มีการโยกเข้าภพเรือนวินาศเช่นเดียวกันก็จะมีทั้งจุดดีจุดแข็งนะคะและก็จุดที่ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันประจำเดือนพฤษภาคมเนื่องจากดาวใหญ่ทั้งสามเดือนนะคะโคจรโยกครั้งใหญ่ซึ่งการโยกครั้งใหญ่ก็จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครั้งใหญ่เช่นเดียวกันและใช้ระยะเวลานานโดยเฉพาะราหูโยกเข้าภพเรือนลาภะถึง สิบแปด เดือนเลยนะคะและอยู่ในนะคะภพเรือนเกี่ยวกับการเงินโชคลาภของชาวราศีเมษด้วยนะคะฉะนั้นทั้งหมดกลุ่มดาวใหญ่เนี่ยส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปตลอดทั้งปีนี้เลยจุดดีๆจุดแข็งดึงนำมาใช้บ่อยๆพัฒนาตนเองและก็จะทำให้มีแต่ด้านดีๆให้กับชาวราศีเมษค่ะมาดูนะคะในปีนี้จุดที่ดีมากๆนะคะคือราราหูที่โยกเข้าลาภะก็จะส่งผลด้านอะไรภาพใหญ่เลยคือเรื่องของการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะดาวราหูดาวพระเสาร์ส่งผลกระทบต่อเกณฑ์ดวงชะตาเพราะทั้งสามทั้งสองดาวนี้ค่ะเป็นคู่มิตรกันค่ะในปีนี้นะคะดาวพระราหูตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมโยกกลับบ้านเก่าไป สิบแปด เดือนด้วยนะคะและบ้านเก่าเนี่ยเป็นภพเรือนลาภะนะคะโชคลาภนะคะก็ส่งผลด้านการเงินการเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายที่อยู่อาศัย นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนงานตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วจนเดือนพฤษภาคมยังโดดเด่นอย่างต่อเนื่องนะคะเรื่องของการงานโดยเฉพาะการงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์การค้าขาย นะคะการงานที่ที่เกี่ยวข้องกับคำพูดการสื่อสารส่งผลด้านดีต่อการงานความมั่นคงการเติบโตอย่างมากในช่วงปีนี้ของชาวราศีเมษนี่คือเรื่องเด่นนะคะเกี่ยวกับราหูกับดาวพระเสาร์ดาวใหญ่นั่นเองบวกกับดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับปัญญาสติความรู้ความสามารถจะสังเกตตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะคะชาวราศีเมษจะมี การเปลี่ยนแปลงมีการเรียนรู้พัฒนาตนเองคึกคื้นนะคะตื่นเต้นนะคะมีแต่ด้านดีๆตั้งแต่ต้นปีนะคะฉะนั้นเรื่องของการงานชาวราศีเมษก็ค่อนข้างโดดเด่นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ฉะนั้นในตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะดาวใหญ่ทั้งสามดาวเปลี่ยนแปลงด้วยย้ายตำแหน่งด้วยนะคะก็ส่งผลเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆนะคะโปรเจกต์ใหม่ๆโอกาสดีๆก็เข้ามาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมฉะนั้นก็จะส่งผลด้านเงินดีตามมาสภาพคล่องของชาวราศีเมษในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นเงินหมุนได้มาจ่ายไปนะคะแต่โดดเด่นมากตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมการเงินจะมีหลั่งไหลเข้ามาจะเป็นลักษณะลาภลอยเงินฟุกเงินลงทุนนะคะผลประโยชน์ที่ไปลงแรงมาในช่วงที่ผ่านมาก็มีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนในช่วงเดือนพฤษภาคมค่อนข้างโดดเด่นผลกำไรผลประโยชน์นะคะในเดือนพฤษภาคมนะคะ นะคะและนอกจากนี้ค่ะในเดือนพฤษภาคมโชคลาภนะคะแบบไม่คาดฝันนะคะโชคลาภลอยนะคะเสี่ยงโชคนะคะคอเสี่ยงโชคต่างๆกับสิบเอ็ดเดือนเลยนะคะที่จะมีเข้ามาแต่ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เป็นเพียงเกณฑ์สถิติเท่านั้นนะคะเพื่อนหัวใจสำคัญนะคะเราอยู่เฉยๆไม่ได้รอแต่วาสนารอโชคลาภไม่ได้เราก็ต้องเรียนรู้พัฒนาตนเองนะคะและก็วิ่งเข้าหาด้วยค่ะต้อง action ต้องลงมือขยันขันแข็งด้วยเพราะชาวราศีเมษอยู่เฉยไม่ได้นะคะเพราะตัวชาวราศีเมษมีดาวประจำคือดาวอังคาร ซึ่งนะคะเงินผลประโยชน์จะมาจากการลงมือกระทำจากตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะฉะนั้นก็ต้องขนขวายขยันขันแข็ง action โชคลาภมันก็จะเข้ามาจากผู้คนที่เราไปทำ connection ต่างๆผลประโยชน์ผลกำไรนะคะมาจากแรง ล้วนๆเลย ฉะนั้นอยู่เฉยไม่ได้ แม้เดือนนี้ดาวราหูโยกเข้าราพะนะคะ โชคลาภมันอาจจะเข้ามาง่ายขึ้น แต่ก็อยู่เฉยไม่ได้นะคะ โชคลาภเสี่ยงโชคก็ต้องหมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระ เพราะโชคลาภแบบลาภลอยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของเราด้วยค่ะนะคะ ส่วนศาสตร์โหราศาสตร์เป็นเพียงแนวทางสถิติเท่านั้นนะคะ หลายครั้งบางทีเรามาติดตามโหราศาสตร์ก็หวังโชคลาภแต่นะคะ ไม่เคยทำบุญทำทานใจร้อนนะคะ อารมณ์เราเนี่ยแหละขัดโชคลาภค่ะ ก็ต้องหมั่นทำบุญทำทาน หมั่นฝึกสติฝึกสมาธิไว้นะคะ โอกาสดีโชคลาภมาเราก็จะเห็นโอกาสมันจะพาให้เรามีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ผลกำไรที่โดดเด่นเลยคือการลงทุนผลประโยชน์จากที่ได้ทำไว้มีความมุ่งมั่นขยันในช่วงที่ผ่านมา ในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปก็มีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์โดยเฉพาะบ้านที่อยู่อาศัย ที่ดินนะคะ มีเกณฑ์ได้ย้ายบ้านใหม่ที่อยู่ใหม่ได้บ้านใหม่ ทรัพย์ใหม่นะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ และในเดือนนี้ค่ะดาวเกษตรนะคะ เกษตร ค่ะ เดือนนี้นะคะก็นะดาวอังคารตกตกดวงเกษตรนะคะ ก็ส่งผลด้านดีด้วยนะคะ ก็ทำให้ขยันไม่สูญเปล่านะ ขยันขันแข็งแล้ว ได้รับผลลัพธ์ผลตอบแทนนะคะ กลับมานั่นเอง ฉะนั้นนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมคุณลุยขยันขันแข็งไปเลย เพราะไม่สูญเปล่าค่ะ มีดวงเกษตรอยู่ด้วยและบวกกับดาวจรค่ะ ดาวจรในเดือนนี้ดาวอาทิตย์โยกเข้าลัคนาชาวราศีเมษด้วยนะคะ และก็ดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์ก็โยกเข้าลัคนาชาวราศีเมษนะคะ เป็นดาวจรนะคะ และก็มีดาวพระพุธนะคะ ซึ่งนะคะตกดวงมหาอุดด้วย นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณขยัน สิ่งที่คุณมีเป้าหมายต้องการให้ประสบความสำเร็จก็จะเกิดผลลัพธ์ผลนะสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ดวงด้านการเงินในนะคะ ในเดือนพฤษภาคมการเงินยังคงมีหลั่งไหลเข้ามานะคะ จุดที่ดีนะคะ ขยันเงินก็เข้ามาโอกาสเข้ามาแต่จุดที่ต้องระมัดระวังนะคะ คือการคิดมากการวิตกกังวล และโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์นะนะ ต้องเน้นย้ำไว้นิดหนึ่ง เพราะชาวราศีเมษจุดอ่อนเลยคือด้านของอารมณ์นะ มนุษย์เราเนี่ยแตกต่างกันด้านจิตวิญญาณก็คือเรื่องของความคิดอารมณ์เนี่ยแหละ เพราะส่งผลต่อการตัดสินใจ action ต่างๆ เราคิดมากๆ โดยเฉพาะคิดลบมันก็ส่งผลต่อการตัดสินใจผิดค่ะ ผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นก็ต้องหมั่นฝึกสติค่ะ ต้องมีสติให้มากหน่อยนะคะสำหรับนะคะชาวราศีเมษนะคะ โดยเฉพาะนะคะเรื่องของการเงินจะใช้จะจ่ายอะไรก็ต้องมีวินัยนะคะ เพราะข้อเสียแม้เงินจะเข้ามาหลากหลายช่องทางก็มีเกณฑ์การไหลออกด้วยเช่นเดียวกัน การจ่ายเงินแบบนะคะไม่นะคะไม่หยุดไม่ยั้งจ่ายตามใจตัวเองนะคะ เนื่องจากราหูเนี่ยนะคะ ข้อดีมีข้อต้องระมัดระวังก็มีจ่ายเพราะเชื่อคนง่ายใจจ่ายเพราะ หลงเชื่อนะคะ หรือจ่ายไปตามอารมณ์ตัวเองค่ะนะคะ เพราะราหูมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ ด้านลบของราหูคือบางทีเชื่อคนง่าย บางทีถูกคนหลอกใช้ได้หลอกให้ลงทุนหลอกให้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะ หรือนะคะเรานะคะเชื่ออะไรง่ายๆนั่นเองก็นำพาให้เราต้องใช้จ่ายไปนะคะ รวมถึงนะคะด้านอารมณ์ค่ะ เพราะราหูจะหมายถึงกิเลสตัณหานะคะ หรือการหลอกลวงหรือนะด้านมืดด้านเทาตรงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์มีรายได้นะคะ มาทั้งด้านดีและด้านไม่ดีด้วย เช่นคุณอาจจะไปทำงานด้านสีเทาด้านมืด มีรายได้เข้ามาแต่ก็มีความเสี่ยงสูงด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นค่ะ ถ้าทำงานด้านสีเทาด้านมืดก็ต้องระมัดระวังเยอะหน่อยเลี่ยงได้หรือหยุด นะคะ ไม่ทำจะดีกว่านะคะอ่ะฉะนั้นราหูเนี่ยถ้าจุดดีคืออาชีพต่างประเทศ ทำงานต่างประเทศ ทำงานต่างถิ่น ทำงานออนไลน์ วงการโซเชียลมีเดีย วงการดาราศิลปิน ตรงนี้เป็นกลุ่มอาชีพที่ดีสำหรับราหูจะรุ่งประสบความสำเร็จหรือกอบโกยเงิน นักลงทุนนะคะ สิ่งใหม่ๆพวกนี้ดีหมด อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยดีหมดเลย ฉะนั้นชาวราศีเมษมีโอกาสได้เงินเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ออนไลน์โซเชียล ดาราศิลปินงาน นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับนะคะอ่าโซเชียลออนไลน์ต่างๆพวกนี้ดีนะคะ งานต่างประเทศดีนะคะ รวมถึงงานการเมืองงานปกครองนะคะ งานผู้นำนะคะ เพราะราหูจะเกี่ยวกับการเมืองด้วยนะคะ นี่คือจุดของราหูนะ ถ้าเป็นดวงเมืองช่วงนี้หมายความว่าช่วงเดือนพฤษภาดวงเปิดเงินหลั่งไหลเข้ามาแจกนะ รัฐบาลแจกเงิน มีเงินมีช่องทางรายได้หรือเศรษฐกิจดีขึ้นช่วงเดือนพฤษภา แต่ก็ต้องระวังการจ่ายออกเช่นเดียวกันไหลสะพัดเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นลักษณะได้มาไหลไปเขาเรียกว่าเงินหมุน ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้นะคะ รัดกุมไว้ช่วงนี้นะคะ เพราะการพยากรณ์ของอาจารย์เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าก็ต้องรัดเข็มขัดไว้และก็วางแผนไว้ล่วงหน้าเนิ่นๆจะเป็นสิ่งที่ดี จุดไหนจุดอ่อนเราก็ระมัดระวัง จุดไหนจุดแข็งเราก็ใช้มันเยอะๆ เช่นเดือนนี้ สติปัญญาดีสนใจการเรียนรู้พัฒนาตนเองนี่จุดดีของดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่เช่นเดียวกันซึ่งดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนกดุมะการเงินค่ะก็จะมีสติปัญญาดีในการหาเงินหาความรู้ใหม่ๆเพื่อให้ได้รายได้ช่องทางใหม่ๆนั่นหมายความว่าเงินจะมาจากความรู้ช่องทางใหม่ๆด้วยค่ะอย่าอยู่เฉยๆนะคะพัฒนาตนเองค่ะนะคะพฤหัสหรือดาว หมายเลขห้าเนี่ยจะย้ายช่วงวันที่สิบสามพฤษภาคมนะคะก็มีเกณฑ์นะคะว่าคุณจะเดินทางพบปะมิตรเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นมีโอกาสดีๆมาจากการพบมิตรผู้คนใหม่ๆค่ะฉะนั้นก็อย่าอยู่เฉยค่ะโดยเฉพาะในเดือนพฤษภานะคะคุณมีเกณฑ์การพบปะเจรจาพูดคุยกับผู้คนและนำพาให้คุณมีโอกาสช่องทางใหม่ๆการตกลงประสบความสำเร็จต่างๆนะคะมี connection ใหม่ๆพันธมิตรใหม่ๆหุ้นส่วนใหม่ๆนะคะและนะคะใครที่ว่างงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่โอกาสดีๆเกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะการเปลี่ยนแปลงด้านการงานค่ะนะคะในเรื่องของการงานและการเงินนะคะผลประโยชน์รายได้ก็จะเข้ามาโอกาสดีๆนะคะสำหรับใครที่มองการลงทุนทำธุรกิจช่วงเดือนพฤษภาคมก็เป็นจังหวะดีที่จะพิจารณาวางแผนหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการลงทุนขยายธุรกิจค่ะเพราะก็มีเกณฑ์ทำกำไรได้โอกาสได้คืนนะคะผลตอบแทนในระยะยาวนั่นเองนี่ก็คือในเรื่องของเกณฑ์การเงินการลงทุนของชาวราศีเมษนะคะที่เป็นจุดดีของดาวใหญ่ฉะนั้นเรื่องของการงานดวงค่อนข้างดีเรื่องการงานเขาเรียกว่าดวงปังมากนะคะผู้ใหญ่สนับสนุนผลักดันด้านการงานตำแหน่งสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการ นะคะเนื่องจากคุณจะขยันเรียนรู้พัฒนานะตรงนี้จุดดีฉะนั้นหมายความว่านี่คือจุดแข็งคุณเลยหากคุณเป็นลูกจ้างข้าราชการขยันเรียนรู้พัฒนาเพราะอะไรผู้หลักผู้ใหญ่จะผลักดันนะคะก็มีเกณฑ์ได้ตำแหน่งใหม่ได้ยศใหม่นะคะนะคะโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณนะคะรวมถึงได้พันธมิตรนะคะใหม่ๆเพื่อนในวงการใหม่ๆนะคะผลตอบแทนผลประโยชน์ก็จะเข้ามาด้วยนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการงานนะคะสำหรับนะคะพ่อค้าแม่ขายธุรกิจนะคะก็มีเกณฑ์การขยับขยายในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะมาดูดาวต่อมาดาวพระเสาร์นะคะเป็นดาวใหญ่นะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับถิ่นกำเนิดที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์โยกเข้าวินาศค่ะถ้าเป็นดวงเมืองก็ต้องระวังเยอะหน่อยน้ำท่วมแผ่นดินไหวเห็นไหมช่วงนี้หมอดูออกมาพยากรณ์เรื่องแผ่นดินไหวน้ำท่วมกันภัยพิบัติตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะหมอดูก็พยากรณ์ตั้งแต่ นะคะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเรื่องของดวงเมืองนะคะเพราะอิทธิพลมาจากราหูบวกกับดาวพระเสาร์ค่ะเพราะดาวพระเสาร์จะเกี่ยวข้องกับดิน นะคะที่อยู่อาศัยบ้านนะคะอาคารนั่นเองนะคะและในเดือนพฤษภาคมกับดาวพระเสาร์เนี่ยโยกเข้าวินาศด้วยนะคะฉะนั้นค่ะก็ต้องระมัดระวังเยอะหน่อยเกี่ยวกับการ จ่ายเงินเกี่ยว การใช้จ่ายเงินไปกับที่อยู่อาศัยนะคะใช้จ่ายเงินไปกับการบำรุงบ้านที่อยู่อาศัยนะคะรวมถึงนะคะอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะถ้าเป็นนักธุรกิจก็เกี่ยวกับ บริษัทองค์กรสถานที่ตั้งนะคะการบำรุงการดูแลอาคารต่างๆนั่นเองนะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยดาวพระเสาร์นะคะจะเกี่ยวข้องถ้าเป็นด้านอุปนิสัยจะเกี่ยวข้องกับการเครียดนะคะการ คิดมากจนเกินไปนะคะรวมถึงการซีเรียสในรูปแบบนะคะการทำงานจนเกินไปแบบนี้ก็ต้องอย่าเครียดจนเกินไปการมีวินัยในการทำงานเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อย่าเครียดจนเกินไปนะคะอ่านี่คือจุดนะคะเขาเรียกว่าจุดอ่อนของดาวพระเสาร์เนื่องจากดาวพระเสาร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปจะโยกเข้าภพเรือนวินาศด้วยฉะนั้นหมายความว่านะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไรการเครียดจนเกินไปนะคะคิดมากจนเกินไปนะคะและก็เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนั่นเองดูแลเป็นพิเศษนะคะอ่า ในช่วงของต้นเดือนดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนลาภะนะคะหนึ่งจนถึงวันที่ นะคะยี่สิบสามอยู่ภพเรือนลาภะมีดาวราหูเข้านะคะย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่ห้าจับกันก็จะเป็นคู่มิตรก็ส่งผลด้านดีนะคะก็มีเกณฑ์มีโชคจากที่อยู่อาศัยมีโชคจากบ้านอสังหาริมทรัพย์นะคะและก็ญาติพี่น้องนะคะหรือย้ายกลับไปอยู่นะคะบ้านเก่าก็นะคะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากถิ่นกำเนิดบ้านที่อยู่อาศัยนั่นเองนี่คือด้านโชคลาภนะคะเนื่องจากนะคะอยู่ในภพราภะโชคลาภนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้ลาภลอยของชิ้นใหญ่ถึงเวลาได้มันก็จะมาแบบไม่คาดฝันฉะนั้นก็มันทำบุญทำทานมีสติสมาธิไว้จะไม่พลาดโอกาสดีๆถ้าเราอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายเครียดจนเกินไปบางทีก็พลาดโอกาสดีๆนะคะเพราะโชคลาภพวกนี้มาพร้อมกับบุญกุศลมาพร้อมกับสติเรานั่นเองถึงจะเห็นโอกาสนะคะนอกจากนี้โชคลาภมาจากผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องการเงินเรื่องทองทองเงินเงินทองทองนะคะรวมถึงใครที่รอรางวัลผล นะคะ ผลตอบแทนนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะ ที่อยู่ใกล้ นะคะ โดยเฉพาะใกล้วัดที่อยู่นะคะ ที่อยู่อาศัยใกล้วัดนะคะ เพราะนะคะ เกี่ยวข้องกับบุญกุศลด้วยนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของราหูดาวใหญ่ที่ย้ายในเดือนนี้ที่ส่งผลดีคืองานเงิน ส่วนเรื่องของความรักโดยทั่วไปภาพรวมก็ยังถือว่าความรักยังดีอยู่เข้าใจกันดีอุปถัมภ์ซึ่งกันและกัน เป็นใครโสดอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้เพื่อนคู่มิตรเพื่อนคุยที่เข้าใจกันดี ส่วนคนที่มีคู่รักกันมากขึ้นเข้าใจกันดีครอบครัวนะคะ รักกันมีเกณฑ์นะคะ ทำธุรกิจทำงานร่วมกันได้เลี้ยงฉลองนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี่คือเรื่องของนะคะ ความรักนะคะ นี่ภาพรวมนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ เรื่องงานดีเงินดีความรักดี ด้านสุขภาพยังถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวล มีอย่างเดียวคืออย่ากินจนเยอะจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นน้ำหนักจะขึ้นนะคะ มาปิดท้ายนะคะ เรื่องการเสริมดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม ราหูย้ายสิ่งสำคัญก็ต้องมีสติฝึกสติฝึกสมาธิไว้เพราะราหูมีทั้งจุดดีและจุดต้องระมัดระวังคืออะไร ถ้าด้านไม่ดีของราหูบางทีก็นะเชื่ออะไรง่ายนะคะ อารมณ์นะตามใจอารมณ์ตัวเองค่ะ บางทีก็จะทำให้เรานะคะขาดโอกาสดีๆ หรือมองไม่เห็นโอกาส โดยเฉพาะหากเราลุ่มหลงอะไรง่าย ใจร้อนนะดุดันโกรธง่ายพวกนี้ค่ะ ก็นำพาให้เรานะคะ การงานมีปัญหาโชคลาภไม่เห็นนะคะ เพราะอะไรเวลาใจร้อนมันมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องนะคะ การเสริมดวงชะตาที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมษคือหมั่นฝึกสมาธิฝึกสติค่ะ และจิตวิญญาณตรงนี้เนี่ยแหละเป็นหมอดูประจำตนของทุกท่านที่แม่นยำกว่าเกณฑ์ดวงชะตานะคะ เพราะตำราศาสตร์โหราศาสตร์เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเราพัฒนาจิตวิญญาณตรงนี้จะไม่ใช่สถิติ แต่เป็นดวงที่เราสร้างด้วยตัวเราเอง ปัจจัยที่เราสร้างนะคะ สติปัญญาเราเนี่ยแหละนำพาให้ดวงชะตาเราเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ฉะนั้นการเสริมดวงชะตาที่ดีที่สุดคือพัฒนาจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของตนเองนะคะ ยกจิตยกใจให้สูงขึ้นนะคะ คือฝึกสติรู้เนื้อรู้ตัวค่ะนะคะ นำพาชีวิตเราไปในทิศทางที่ดี สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ ประสบความสำเร็จราหูย้ายครั้งใหญ่โชคลาภเงินทองเข้ามากันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ